พรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังฟอร์มทีมแล้วนะครับสำหรับแกนนำพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสองคนของพรรคมาอยู่ที่โต๊ะเตรียมแถลงข่าวแล้วโจทย์สำคัญของเพื่อไทยวันนี้ครับนั่นก็คือการผิดไปจากเป้าแลนสไลด์สามร้อยกว่าที่นั่งแต่จำนวนเก้าอี้นั้นใครจะมาที่หนึ่งที่สองระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลยังไม่ชัดครับและตอนนี้เพื่อไทยกำลังแถลงข่าวแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอยู่ครับ
ค่ะ ก็คือเราจริงๆแล้วเราเราก็พร้อมนะคะ คือหมายความว่าเดี๋ยวรอคะแนนจากประชาชนว่านับออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเป็นใครเป็นที่หนึ่งที่สองหรือยังไง
คนคนนั้นก็ต้องเป็นคนเริ่มต้นนะครับ
ใช่ค่ะคนนั้นก็ต้องเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล อันนี้ก็คือเป็นกฎกติกาอยู่แล้วก็คือว่าใครได้รับเสียงจากประชาชนมากก็เป็นคนที่ได้จัดตั้งรัฐบาลค่ะ
แนวโน้มขณะนี้เรายังมั่นใจที่จะได้อันดับหนึ่งไหมคะ
ตอนนี้มันก็รับไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ อิงว่าจริงๆมันสามารถเกิดขึ้นได้ เราเราเรายังมีโอกาสเป็นพรรคอันดับหนึ่งหรือสอง ได้ได้ทั้งคู่อะนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นทางการพรุ่งนี้ก็คือ ตามนั้น
โอ้ผมว่าตรงนี้ยังคงยังพูดไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยเป็นที่หนึ่งหรือเปล่า นะครับ จุดจุดยืนเราเหมือนเดิมครับจุดยืนเราเหมือนเดิมนะครับ
คุณเศรษฐาคะขออนุญาตถามข้ามช็อตไปนิดนึงก็คือถ้าเกิดวันพรุ่งนี้เนี่ยคะแนนที่ออกมาเป็นเอกฉันท์พรรคก้าวไกลมีคะแนนนำพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ ครับ
การเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ยังจะต้องเป็นฝ่ายที่มีคะแนนเสียงมากกว่า
โอ้แน่นอนครับเรายึดโยงตามตามระบอบประชาธิปไตยครับต้องต้องต้องเป็นคนที่ได้รับได้รับคะแนนความไว้วางใจเป็นที่หนึ่งครับอันนี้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 ชัดเจนครับ
ค่ะ
แน่นอน
แคนดิเดตก็ก็น้อมรับหางเสียงที่ประชาชน
แน่นอนค่ะ อย่างที่เราเคยพูดเสมอ ไม่ว่าเราจะไปเวทีไหนก็ตาม เสียงของประชาชนนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นประชาชนไว้ใจใครเป็นอันดับหนึ่ง คนนั้นก็ได้เสนอชื่อนายกของพรรคนั้นแน่นอนค่ะ
Paetongtarn, in English, would you mind telling me what you think of the results so far and, and how the party's feeling at this point?
So right now it's um, only sixty percent. So tomorrow is gonna be um, uh, the, the official result for tomorrow. So we wait until that time. But right now we, um, we, we, we expect like the first or the second place. So anyone can w- win, so they can set the government.
Are you surprised to see Move Forward do so well tonight?
Um, uh, I'm happy for them actually, but at least like we, we, we used to work together. So yeah, happy for them.
For all the coalition.
ยังไม่ได้คุยค่ะ
ผมว่าผมว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องนโยบายมากกว่านะครับแล้วตอนนี้ก็ขอขอให้คอยผลออกมาเป็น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 ทางการก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับ
ถ้ากรณีพรรคเพื่อไทยอันดับสองแล้วจะ พร้อมจะร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลอย่างนี้นะ
โอ้อันนี้อันนี้ต้องให้เกียรติพรรคก้าวไกลเขานะครับเขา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 ต้องเป็นคนติดต่อมาเป็นหน้าที่เขาเพราะเขาได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ
แต่ถ้ากรณีที่มีพรรคอื่นมาขอจับมือกับพรรค เพื่อไทยเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่ก้าวไกลนะคะ
อ๋อตามมารยาทผมว่าต้องให้ก้าวไกลเขาจัดก่อนครับอันนี้อันนี้เรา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 ยึดตามหลักประชาธิปไตยอยู่แล้วแล้วอย่างที่คุณอิงพูดไปเราเราเราพูดทุกๆเวทีเราต้องให้เกียรติพรรคที่ได้คะแนนสูงสุดอย่างเป็นทางการ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งเราก็พร้อมโหวตให้คุณทิมพิธาเป็นนายกแต่ถ้าเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่งก็คือคุณอิงคุณเศรษฐาคุณจักรเกษมแบบนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ
เป็นคนเริ่มต้น เป็นเป็นหน้าที่ของพรรคที่ได้รับการเลือกเป็นอันดับหนึ่งที่จะมีการฟอร์มรัฐบาลครับ
คิดว่าสองพรรคพอไหมฮะสำหรับเสียงรัฐบาลครับระหว่างก้าวไกล
ยังขอขอขอดูตัวเลขทั้งหมดก่อนดีกว่านะครับนะครับอีกนิดนึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าวันนี้มันมันก็ตัวเลขมันใกล้เคียงนิดนึงนะครับ
แต่เงื่อนไขของเสียงสวที่ต้องถึงสามเจ็ดหกมันอาจจะต้องทำให้เป็นอีกเงื่อนไขสำคัญของการจัดจับมือในการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะ
เรื่องเรื่องเรื่องสวเป็นประเด็นสำคัญอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคณิตศาสตร์ขอดูขอดูตัวเลขทั้งหมดก่อน นะครับ ไม่ครับเพราะว่ายังตัวเลขยังเป็นทางการยังไม่ออกนะครับ ผมผมว่าเดี๋ยวก็ต้องคอยดู official result ก่อนนะครับเราก็ยังมีลุ้นอยู่นิดหน่อยนะครับ
Will you form coalition government with N F P? With ก้าวไกล
Uh, we have to wait for the result first.
Let's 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 wait for the result and not uh, speculate on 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 who we are going to be formed with, because if Kao Kai come first, then it's it's they have the right to initiate the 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 coalition.
พรรคพรรคเพื่อมีจุดยืนยังไงถ้าสมมติกรณีที่จะต้องรวมคะแนนในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้สามเจ็ดหกเพื่อ โหวตนายกแล้วก็อาจจะต้องมีพรรคพลังประชารัฐหรืออะไรมาร่วมด้วยเพื่อคะแนนถึง
โอ้ผมว่าผมว่าเราไกลเกินไปแล้วครับเดี๋ยวคอยนิดนึงคอยคอยผลทางการออกมาก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดพรรคก้าวไกลมาที่มาที่หนึ่งก็ต้องเขาเป็นคนพูดเรื่องนี้ไป นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพรรคเพื่อไทยมาจุดยืนเราชัดเจนอยู่แล้วพูดไปหลายเวทีแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันตรงนั้นนะครับ
โอเควันนี้ก็ให้นักข่าวกลับไปพักผ่อนก่อนเนาะมาพักผ่อนกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคะแนนที่ที่เป็นทางการแล้วอะนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะจัดแถลงเดี๋ยวจะแจ้งเวลาไปอีกทีหนึ่งเพราะไม่แน่ใจว่าจะนับเสร็จกันกี่โมง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะนัดหมาย
เดี๋ยวให้ทางทีมนัดหมายไป นะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับคุณนายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
อ่าประกาศแล้วนะฮะพรรคเพื่อไทยประกาศกู๊ดไนท์นะไม่ใช่แลนด์สไลด์
ครับ
<laughs> ฟังให้ดีๆกู๊ดไนท์วันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูท่าทีที่ชัดเจนของพรรคเพื่อไทยครับท่านผู้ชมผมเนี่ยเกาะติด การสื่อสารฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกกต.ตลอดช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยถึงเวลานี้กกต.ก็ยังยืนยันนะว่ากำลังจะแถลงข่าวเพราะว่าเราก็อยากจะเห็นการรับรองผลอย่างไม่เป็นทางการใช่ไหมครับพอนับคะแนนไประยะหนึ่งเพราะวันนี้เนี่ยมีคำถามมีคำถามตลอดทั้งวันที่
แต่กี่โมงยังไม่รู้ ครับ
ต้องการคำชี้แจงจากกกต.ในหลายประเด็น
แต่กี่โมงยังไม่รู้นะ
อ่า
ตอนนี้กกตเนี่ยนับคะแนนไปราวๆเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชม หกสิบแปด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ย้อนไปเมื่อสักครู่ที่พรรคเพื่อไทยแถลงคุณอุ๊งอิ๊ง คุณเศรษฐา ผมว่าสิ่งหนึ่งที่แกนนำพรรคเพื่อไทยคิดไม่ถึง
อืม
คือเขาคงคิดไม่ถึงว่าคะแนนเขาจะใกล้กับอนาคตใหม่ขนาดนี้
ครับ
มันใกล้กันเสียจนตอนนี้เนี่ยแม้ว่ายังเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังต้องรอนับเป็นคะแนน
อืม
แต่ก็ไม่สามารถทำให้พรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลออกมาเคลมได้เลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชนะแล้ว